สถิติอนุมานนะครับ อยู่ในขั้นตอนของการทดสอบสมมติฐานนะครับ คลิปนี้จะพูดถึงขั้นตอนที่ 3 การกำหนดสถิติในการทดสอบนะครับว่าถ้าข้อมูลเป็นแบบนี้เราจะใช้ตัวคือการกระจายของข้อมูลในแต่ละประเภทมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความถูกต้องหรือเพื่อความน่าเชื่อถือเนี่ยนะฮะสถิติในการทดสอบเนี่ยเขาจะพิจารณาจากลักษณะของข้อมูลนะครับขั้นตอนนี้คือการเลือกสถิติที่เหมาะสมกับลักษณะของข้อมูลนะฮะและการทดสอบที่ต้องการ ซึ่งประเภทของสถิติที่ใช้ในการประเภทของการทดสอบเนี่ยมันจะมีการทดสอบอยู่ 3 ประเภทเหมือนกันนะครับแต่ของอาจารย์นี่จะเน้นหนักตรงเรื่องค่าเฉลี่ยนะ ก็อย่างที่เราทดลองมาในการขั้นตอนที่1อ่ะเราจะเจอกับเรื่องของความแปรปรวนนี่ยังไม่ก็เจอแต่เราเจอสัดส่วนกับค่าเฉลี่ยนะที่เราเจอจากโจทย์ที่ยกตัวอย่างในคลิปก่อนหน้านี้ขั้นตอนที่1เนี่ยนะครับ ทดสอบความแปรปรวนสถิติที่ใช้นะกำหนดสถิติที่ใช้ในการทดสอบ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการทดสอบความแปรปรวน สถิติที่ใช้จะเป็น F-test นะครับ โดยใช้เทคนิค ANOVA นะครับ Analysis of Variance นะครับ การวิเคราะห์ความแปรปรวนนะครับ สถิติที่ใช้ทดสอบคือ F-test ถ้าเป็นการทดสอบสัดส่วนครับ สถิติที่ใช้มี chi-square ตัวนี้อ่านว่า chi เนาะ chi-square test ครับ หรือใช้ C test ตัวนี้เป็นตัว Z ก็จริงแต่อ่าน C C C สั่นๆนะไม่ใช่ C เฉยๆ ไม่ใช่ C ตัวนี้นะครับ แต่เป็น C ใช้ C อะไรแบบนั้นนะเด็ก Gen Z เนี่ย Gen Z คือ Gen Z นะ X Y Z อ่ะแต่มันเป็น X Y Z C test C test นะครับ อาจารย์ก็บอก C test ธรรมดาเลยแหละเนาะแต่บอกว่าที่มาจริงๆ มันคือ Z Z เสียงสั่นๆหน่อย C C test of proportion นะครับ proportion ก็คือเป็นการทดสอบสัดส่วนสถิติที่ใช้นะครับอ้าวโอเค อันนี้ไม่เน้นเท่าไหร่แต่จะเน้นอันนี้ครับ ค่าเฉลี่ย ถ้าเป็นการทดสอบเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเมื่อกี้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ที่เราดูเกี่ยวกับเรื่องค่าเฉลี่ยในตัวอย่างอะไรของเราเนี่ยนะครับ ตัวสถิติที่ใช้ทดสอบจะมี 2 ตัวคือ Z test กับ T test Z test กับ T test นะครับ ทั้งสองตัวใช้อย่างไร โอเคเดี๋ยวค่อยไปคุยในขั้นต่อไปเพราะฉะนั้นขั้นนี้แนะนำแค่ว่าถ้าจะทดสอบอะไรเนี่ยเนาะมันก็จะมีสถิติเฉพาะของมันอยู่นะครับจะเลือกใช้มั่วไม่ได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ว่าเราจะทดสอบความแปรปรวนสัดส่วนหรือค่าเฉลี่ยในการสอนครั้งนี้ของอาจารย์ใช้เน้นตรง เฉพาะเลยแหละไม่อยากใช้คำว่าเน้นเลยจะพูดถึงเฉพาะการทดสอบค่าเฉลี่ยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป